ดื้อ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 
สีฟ้า
First impression สิร้อน
ฟ้ามันฟ้าแบบอะไรอะฟ้าโดเรม่อนอะ
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
โดราเอมอนตอน
รีวิวกีตาร์ Umeda ซีรีส์ UST Aldernico หนึ่ง นะครับ กีตาร์ตัวนี้เป็น Modern Strat นะครับ ที่มีจุดเด่นที่เป็น Spec แบบค่อนข้างจัดมาดีนะ ซึ่งด้วยความเป็น Modern Strat เนี่ยจะตอบโจทย์ในการเล่นในยุคสมัยนี้นะครับผมได้หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ และเป็นซีรีส์ที่มีฮาร์ดแวร์สีทองทั้งหมดเลย Aldernico หนึ่ง Aldernico สอง นะครับ เท่าที่ผมดูในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็คือเป็นอะไหล่ทองทั้งหมดเลย Umeda เนี่ยเรียกว่าถูกสร้างมาจาก Music Plant เลยคือเป็นแบรนด์ house ของเขานะครับ โดยรุ่นที่ผมได้เห็นมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือรุ่น เอส ที นะครับ เป็นกีตาร์ราคาแบบย่อมเยานะครับ ประมาณ สองพัน สามพัน นะครับ ไม่เกิน เรียกได้ว่าทำมาในแบบคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผม แต่ก็ยังไม่ได้ทดลองเอง โอเค คราวนี้เนี่ย รุ่นเนี่ย UST หนึ่ง เนี่ยเป็นรุ่นที่แบบเหมือนอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นนั้นนะครับ โอเค ราคากระโดดมาอีก step หนึ่ง อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เป็น Modern Strat นะครับผมมันก็มีหลาย ๆ จุดที่ให้ความเป็น Modern นะครับผมในการเล่นนะครับในเรื่องของ sound ด้วย โดยเฉพาะ Pick Up ที่เขาบอกว่าได้ทดลองนะครับมานานนะครับก่อนที่จะสั่งผลิต ตัวนี้เป็นซีรีส์ประมาณงบไม่เกินหมื่น แล้วก็จะมีในพวกแบบทรง Tele ด้วยนะครับ Aldernico หนึ่งเนี่ยก็จะมีทรง Tele นะแล้วก็ Aldernico สอง ก็จะถ้าเป็นทรง Strat เนี่ยก็จะเป็น Pick up S S H นะครับผมมันจะมี Humbucking ตัวหนึ่ง Humbucking ก็เป็นสีทองนะครับ แล้วก็ Tele จะเป็น Humbucking คู่ เอช เอช นะครับผม ซึ่งสีของรุ่นเนี่ย โอ้โห แบบกว้างมากเลย เรียกได้ว่าแบบสามารถเลือกสีมงคลนะครับ ตามวันที่คุณเกิดได้เลยนะแล้วก็ตอนนี้ผมได้สีฟ้ามาก็เรียกได้ว่าเป็นฟ้าโดเรมอนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเปิดกล่องมาความรู้สึกแรกที่มันแบบ ที่ผมบอกไว้ว่าทำไมเป็นฟ้าโดเรมอนเนี่ยครับ อ่ะผมเปิดการ์ตูนโดเรมอนไปด้วยนะครับ แล้วก็ดู footage นะครับ ดูสีตัวโดเรมอนกับสีกีตาร์เขานะครับอย่างเงี้ยครับทำไมถึงนึกถึงโดเรมอนน่ะ ลองดูแล้วกัน คราวนี้เรามาดูกันที่ Spec นะครับผม ด้านบนเลยที่คอเนี่ยอ่าโลโก้ Umeda ลูกบิดเนี่ยเป็นที่ล็อกสายของ Umeda เองนะครับ มาที่ตัวคอนะครับ ที่คอจะเป็น Canadian Rostedmaple นะครับ อ่าแล้วก็จะมีแผ่นแปะนะครับ ตรง fingerboard เนี่ยก็เป็นแผ่นไม้ Maple แปะอีกทีก็เป็น Canadian Rostedmaple เหมือนกัน fingerboard ตัวนี้เป็น Radius สิบสี่ นะครับผมก็คือค่อนข้างแบนเลยสำหรับแบบเล่นสาย modern อะไรพวกนี้นะ ตัว nut เป็น nut กระดูก สี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ จุด dot เป็นสีดำทั้งหมดเลย ตัว rough เนี่ยคือพิเศษว่าเป็นวัสดุเดียวกับที่ทำเหรียญนะเขาบอกว่ามันจะอึด กว่านะครับผมนะอันนี้เรื่องความอึดผมก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสทดลองในหลักปีให้ดูนะครับ เพราะว่ากว่าคุณจะเล่น fret สึกกันนะค่อนข้างนาน ก็เป็นหนึ่งในวัสดุชูโรงที่น่าสนใจนะครับผม ตัว fret เป็นขนาดไซส์ medium jumbo นะโอเค ลงมาหน่อย ตัวขันคอจะมาอยู่ตรงแบบต้นคอแหละ อันนี้ก็เป็นพวก กีตาร์ modern ทั้งหลายเนี่ยจะย้ายในการขันคอมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ดีมากๆนะโอเค แล้วก็ตรงเว้านะครับ ตรง cutaway เนี่ยด้านหลังเขาจะมีการคว้านนะครับผม เพื่อให้เราได้สอดมือได้ง่ายขึ้นเนี่ย เดี๋ยวตรงเนี้ย เดี๋ยวขั้นตอนการตรวจสอบเนี่ย ผมจะมาตรวจสอบทีนึงว่าตรงที่เว้าเนี่ยมันแบบเออช่วยได้จริงหรือเปล่านะครับ ทาง bridge เนี่ยก็คือว่าเขาบอกว่าเป็น Wilkinson รุ่นที่ยังไม่เคยมีใครใช้เลย อันนี้ในเว็บเขาบอกนะ ปิกอัพนะครับเป็น Singlecoil นะครับสามตัว Alnico นะครับ ก็เดี๋ยว ปิกอัพเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมโฟกัสที่สุดเลยว่าอ่า Umeda เนี่ยจะทำมาได้ประมาณไหน body เป็น American Alder นะครับผมอ่า scale range ก็เป็น ยี่สิบห้าจุดห้า แล้วตัวสายก็จะเป็น D'Addario เบอร์สิบนะครับ สิบ สี่สิบหก ครับเดี๋ยวผมจะเอากีตาร์ตัวนี้ไปลองเล่นนะครับกับมือกลองนะครับเป็นแบบ field test แบบอลองเล่นสดดูนะครับจะมีแค่กีตาร์กับกลองนะครับการอัดเสียงก็จะเป็นการแบบตั้งไมค์ไว้แบบ ให้ได้ sound แบบของห้องนะครับผมนะโดยที่ไม่ได้ตั้งแบบการอัดเสียงแบบจ่อๆนะครับเพราะอยากให้ได้ยินแบบเสียงที่มันแบบเออเป็น feel ตอนเล่นจริงๆนะครับจะเป็นแบบสไตล์ที่เหมาะกับทรง Strat นะครับว่าออกมาจะเป็นยังไง จนไปถึงการเล่นเพลงที่มันแบบ หนักๆนะครับเพลงร็อกเนี่ยลองมาดูว่ากีตาร์ตัวนี้จะฝืนไปไหวไหมจริงๆมันก็ไม่ควรหรอกครับควรจะเป็นรุ่นที่เป็น humbucking มากกว่านะครับแต่ผมก็เอา Singlecoil มาเล่น กับ Enter Sandman นะครับ
โอ้ย สุดยอด
โอเคครับ เรามาตรวจสอบกันทีละจุดนะครับ ด้านบนเนี่ยมาก่อนเลยที่ลูกบิดนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรเลย เพียงแต่ว่ามีตรงจุดที่เหมือนสีทองมันแหว่งไปนิดนึงนะครับ ตามรูปนะ ตามที่เห็นนะ เวลาที่ไปซื้อเนี่ยก็คือเหมือนอ่าต้องดูพวกนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อเนี่ย เวลาที่ไปซื้อที่ร้านเนี่ย เราก็ตรวจสอบอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เออถ้าเกิดเราเห็นจุดผิดปกติตรงเนี้ยเราก็บอกที่ร้านได้นะครับ ผมก็ต้องพูดตรงๆกับคนที่ซื้อนะครับ คนดูทั้งหลายเนี่ยว่าในราคาประมาณเนี่ยคุณจะต้องแบบอ่าแบบส่องเยอะๆหน่อยนะครับผมนะ ตัวที่สมบูรณ์ก็มีนะครับ ตัวที่แหว่งๆก็มีนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของคนที่ซื้อนะครับ ที่ว่าจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดได้ตัวเองนะครับ ซึ่งถ้าเจอตรงนี้หรืออะไรพวกเนี้ยผมเชื่อว่าทางร้านเนี่ยก็ยินดีแบบเออเอาตัวอื่นอะไรมาให้อยู่แล้ว เว้นแต่คุณสั่งออนไลน์ ตรงนี้ก็แล้วแต่ร้านว่าจะยังไงนะครับ ตัว fret นะครับผม ผมลองอ่าเล่นแบบ chromatic ทุกช่องเลย เรียกได้ว่า setup เนี่ยของโรงงานเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ คือ setup มาดีเลยนะ setup มาสำหรับการโซโล่การเล่นเลย มันจะ buzz fret นิดนึงนะครับ อันนี้มันเป็นปกติธรรมดา มันต้อง buzz fret นิดนึงเพื่อเป็นแบบเป็น feel การเล่นแบบ modern อะไรพวกนี้นะครับตรง cutaway ที่ปาดร่องมาเพื่อให้มือเราล้วงโซโล่ได้ง่ายขึ้นเนี่ย ตรงนี้ช่วยได้จริงไหมนะครับ จริง อันนี้จริงเลยนะครับ โดยเปรียบเทียบที่มือของผมไม่ได้ใหญ่มากเนี่ย ส่วนที่เกินเข้าไปในตอนโซโล่ก็เป็นส่วนเนื้อพวกเนื้อตรงนี้นิดนึง ซึ่งมันก็มีผลทำให้มือเนี่ยเข้าไปได้มากขึ้นนะครับ เพียงนิดนึงมันก็ทำให้มันง่ายขึ้นนะครับผม อ่ะมือผมนะถือว่าเป็นคนมือเล็กนะครับ ก็ มือเล็ก แต่ว่าก็ยังมีพื้นที่ที่แบบได้ใช้งานตรงส่วนที่ปาดร่องตรงนี้ไปนะครับ คนมือใหญ่มากกว่านี้ก็คิดว่าได้ใช้ประโยชน์เต็มที่มากกว่านี้เนาะ คราวนี้มาด้วยที่ว่าเขาอะ set up มาแล้วนะ แล้วก็ผมก็เลยวัด intonation ไปเลยนะครับ สรุปก็มีเพี้ยนบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ การตั้ง intonation ลองหาข้อมูลดูนะครับ โอเค คราวนี้ก็เลยผมก็เลยว่าโอเค ลองสักเส้นหนึ่งละกัน <laughs> ก็ขออนุญาตแบบปุ๊บ set up ไปที่สายที่หนึ่ง สายที่หนึ่งลองตั้ง intonation ให้ตรงดูนะครับ ขยับนิดเดียวตรงเลยนะครับผม แล้วก็วัดสกงสเกลอะไรเงี้ย ตัวนี้สเกลคอโอเค ไม่มีปัญหานะครับ สามารถตั้ง intonation ได้นะ การดันสายนะครับ ราบรื่นดีไม่มีปัญหานะครับ Radius สิบสี่ ให้ feeling ที่ดีนะครับ ไม่มีปัญหา มาที่ feel การเล่นนะครับผม ก็น้ำหนักเป็น Strat ทั่วไปนะครับ ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็น Modern C shape นะครับ ให้ความรู้สึกที่ว่ามันไม่ได้แบบ อ่ามี feel ต่างจาก C ทั่วไปสักเท่าไหร่ต่างกันนิดนึงนะครับ ไม่ได้เล็กซะทีเดียว แต่ว่ามันเล่นง่ายด้วย radius ของมันอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นแบบกำนะครับ แบบสไตล์บลูแบบกำคออะไรพวกเนี้ยตรง fret เนี่ยครับผมนะด้านขอบเนี่ยไม่ได้มนมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้บาดนิ้วเฉือนอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นคันโยกแบบ modern นะครับ คือเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาหมุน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 อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือใช้งานง่ายนะครับ สรุปกีตาร์ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับผม แน่นอนถ้าเกิดเล่นแนวเพลงที่เหมาะกับ ตัว ยู เอส ที เนี่ย Alnico วันตัวเนี้ย คนที่แบบเสียง clean เนี่ยเล่น overdrive อ่อนๆ อะไรพวกนี้นะครับ ไม่ได้เล่นแบบ drive หนักมากเนี่ย โอเคนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกจุดที่ผมชอบที่สุดในตัวนี้ก็คือเรื่องของ Pick Up นะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ได้เลยเป็น sound modern นะ คนที่อยากจะลองคอกีตาร์ Rostedmaple เนี่ย ตัวนี้ก็คือน่าลองอยู่ ด้วยความที่ feel มันกำลังดีนะครับ ถ้าคนกินกาแฟก็ feel ประมาณลาเต้อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เป็น Strat ที่ไม่ต้องอัปเกรดละนะครับ ก็ใครสนใจกีตาร์ Umeda นะครับ ยู เอส ที Aldernico วันตัวนี้นะครับ ก็ดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็มีรุ่นอื่นๆอีกนะครับ น่าสนใจแล้วก็มีหลายๆท่านเนี่ยรีวิวนะครับ เรียกได้ว่าถ้าในงบประมาณเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่คุณต้องไปลองนะครับสำหรับคนที่มีรายละเอียดอยากเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ เคยซื้อรุ่นไหนอยากจะคุยอยากจะคอมเมนต์นะครับ ด้านล่างได้เลยนะครับ คุยกันได้เนาะ สั้นๆอีกทีนึงเล่นง่ายนะครับผม Pick up ไว้วางใจได้นะครับ ซาวใสอมหวานนะครับ ประมาณกาแฟลาเต้นะครับผมนะ อะไหล่ทองนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับผมก็ใครอยากให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์กันได้เสมอนะครับ ผมแนะนำติชมกันได้ทุกเมื่อนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
โอ้ย สุดยอด